ข้อนี้ควรทำวิธีที่ดีที่สุด ทำอย่างไร มาดูกัน
นะครับ อือหือโจทย์ซะยาวเลยนะ <laughs> โอเค เริ่มต้นตรงนี้ครับ อันนี้ไม่ยากนะครับ ตัวนี้ให้กำลังสองมาใช่ไหมอ่า x กำลังสองลบ x บวกกับหนึ่งเท่ากับหนึ่งอ๋อ ย้ายหนึ่งไปลบ กลายเป็นศูนย์ x กำลังสองลบ x ไม่เท่าศูนย์อุ้ย แก้สมการยังไง ถ้าเราหาสมการ แล้วถ้าเราแก้สมการได้จะได้ x อยู่สองค่านะครับ เอ่อ ใช้วิธีการดึงตัวร่วมนะครับ x ดึงออกมานะครับ อันนี้มี x สองตัวดึงมาหนึ่งตัวเหลือ x ตัวหนึ่งอันนี้ดึง x ออกมาตัวหนึ่งอ้าวเหลือใครเหลือเลขหนึ่ง หนึ่งคูณอะไรได้ตัวนั้นเนาะได้ลบหนึ่งไปเท่ากับศูนย์จับแต่ละวงเล็บให้เป็นศูนย์อ่าวงเล็บแรกนะครับ ตัวแรกก็คือ x มีค่าเป็นศูนย์แน่นอน x เดียวๆตอบศูนย์แล้วก็อันที่สองคือ x ลบหนึ่งจะมีค่าเป็นศูนย์เมื่อ x เป็นเลขบวกหนึ่งไปนะครับ จากนั้นมีสองคำตอบใช่ไหมแสดงว่าไม่ตอบหนึ่งก็ตอบศูนย์นี่แหละนะครับโอเคนะให้แทนค่า x ไปเช่น x เป็นศูนย์ในนี้ในนี้กำลังสี่อ่ะศูนย์ยกกำลังสี่ลบสองคูณศูนย์กำลังสาม สามคูณศูนย์ยกกำลังสองลบศูนย์บวกหนึ่งอ้าวตอบอะไรเนี่ยอันนี้ศูนย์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 เอาตอบหนึ่งเอาละต่อมา x เป็นเลขหนึ่งบ้างอ่าแทนค่า x เป็นหนึ่งนะครับหนึ่งกำลังสี่ลบกับสองคูณหนึ่งกำลังสามบวกกับสามคูณหนึ่งกำลังสองลบหนึ่งบวกหนึ่งลบหนึ่งบวกหนึ่งเป็นศูนย์ตัดทิ้งนี่ได้หนึ่งแน่นอนหนึ่งกำลังสามได้หนึ่งคูณสองได้สองบวกกับสามอันนี้ก็เอ่อหนึ่งลบสองก็กลายเป็นลบหนึ่งลบหนึ่งบวกสามคำตอบคือสองใครน้อยสุดอ่าน้อยสุดน้อยสุดตอบหนึ่งนั่นเองโอเค